ทำความรู้จักสกุลกัญญาภัคแฟนสาวของแบงค์อาทิตย์ เรียกได้ว่าสวยแซ่บและมีเสน่ห์สุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงและนางแบบสาวหุ่นแซ่บอย่างสกุลกัญญาภัคพงศักดิ์แฟนสาวของพระเอกหนุ่มแบงค์อาทิตย์ ตั้งวิบูลย์พาณิชย์เพราะมีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอด ไม่ว่าจะผลงานการถ่ายแบบหรือผลงานการแสดงทั้งละครและภาพยนตร์ก็ตาม แถมนอกจอยังมีภาพความแซ่บออกมาให้ติดตามกันตลอดด้วย โดยเฉพาะภาพความแซ่บในชุดว่ายน้ำหรือบิกินี่ล่าสุดสกุลก็ได้ออกมาเผยภาพความน่ารักหลังควงหนุ่มแบงค์ไปดินเนอร์เพื่อฉลองวาเลนไทน์โดยมาในลุคสดใสและเซ็กซี่เล็กๆ ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าน่ารักจัง Beautiful girlfriend ที่สุดดีไปหมดที่สุดเลย สวยมาก I see you together I ship nice makeup so beautiful love your couples งานนี้ก็ทำแฟนๆ เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนก็บอกเลยว่าลุคนี้น่ารักมาก แถมยังหวานกันสุดๆด้วยแหมก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ เพราะคบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้ว และยังหวานไม่เปลี่ยนที่สำคัญวางตัวดีมาก เพราะตั้งแต่ที่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกัน ก็ไม่มีข่าวเสียหายหรือด้านลบออกมาเลย ส่วนแฟนๆ คนไหนชื่นชอบและอยากติดตามภาพความสวยนอกจอของสาวคนนี้ก็สามารถไปติดตามที่ อินสตาแกรม สกุล เค วาย พี กันได้เลย